เทพพบุตรเสียงฮิตสาธิตทองจันทร์ค่ะ
มันประกล้าตีซอดแจ้งกันแล้วกันล่ะ
อดบานเนี่ย
ให้ยิงไปมาหนวดขีดเพลง เสียงเพลงตาง่าย ปากว่าเบื่อเขาหลาย ว่าอยากเห็นว่าอยากพอ แต่ใจน้องห่วงมาหาย เห็นเขาหลาย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แค่จะห่วงเห็นเขาคิดว่าเศร้า ได้นอนกุม
อัน เพิ่นเอายาแก้เจ็บข้อบ่
แด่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 
นี่คือเอกลักษณ์ของเราเด้ ต้องเอาปากเฮ็ดดนตรี
ดวงใจเอ๋ยไม่เลยที่ถึงเขาจังเมื่อมันก็มาเห็นเขาหนักใจนั้น ภาพติดตา ว่าไม่ลืมมัน มานานก็
อ่ะก็บ่หลอกต่อค่ะ
แต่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 
ไปไปที่ไปไปที่ไหนแล้วก็สิวาจังสี่ล่ะ
สาธิตซ้ำเพ่งซาเมื่อนี้โอเดาเด้อพี่น้องเสียงบ่ค่อยมี
พี่นิดถามมือสังหารจักหน่อยได้บ่ค่ะ
ได้ครับ
เอามือสังหาร
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย รู้บ้างคนหลังเขาคอย ตะวันลอยและรับเขาพัดสุเมน นกน้อยเจ๊กู้ยามเย็น ท้องฟ้าปิด ได้เห็นเช่นสีขาว ตาละกระแบนโดดแดดเดินจากหัวใจ เฮ้ไปลงไหนสักตาไปหนึ่งในเสีย มันได้ คอยชั่วโมงยาม ฟ้าที่หามเมื่อยามเย็นเย็นใจลอยลอยตาเย็นไปนะ
พี่น้อยคะ
ค่ะ
มือนี่แม่ค่ะมาเป็นเอกลักษณ์คักแน่แต่ค่ะ
เอกลักษณ์ค่ะ
จักปีจักปีกันยังจังสี่จังสี่คือเก่าอยู่เนาะค่ะเนาะ
ขากับท้องตกไปน้ำกันนะค่ะ
ค่ะ เป็นเป็นเอกลักษณ์อนุญาตบาดคำได้ใหญ่เอ้ยขันเบิ้งก็ได้
จะลองมือสังหารเลยมั้งครับ
พญานิดคือกันเด้อน้อง อนุญาตบาดคำเด้อ
เอาเลยค่ะ
เด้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 
ป้า
ขอบคุณครับ
ดเป็นยังบุญ
อัน
ขอบคุณรางวัลพินิจ
ยังคุณ
ขึ้นขึ้นให้มันหลายแทนมันมันยืมเงินแม่ป่ะ
สวัสดีครับแม่
แมน
สวัสดีค่ะ
ไปไปยืม
ขอบคุณแม่ใจค่ะ
ขอบคุณแม่ใจเดินทางมาใจสุรินทร์มาจากหมาลำดิน
โอ้โห
แม่แม่
ขอบคุณ
อยู่
เบิ้นมาจากใจกันลอยเพิ่นเลยแวะมาเหรียญน้ำเฮา
ค่ะ
โอ้
มึงก็ได้เนาะคนมาจ้างเฮานี่ล่ะจะไปจ้างหยัง
อุ้ยเพิ่นจ้างแต่ปีกไก่เพิ่นลาบแล้ว
เอาขึ้นมาอย่างสั้น
เพิ่นจ้างสอดแจ้งแล้วพอตีห้า
ชาติเอ่อเมื่อทำงานครับเดี๋ยวผมลองก่อน พรุ่งนี้แล้วเจ้าที่เขาแต่งงาน ใจไอ้ เหมือนถูกประหาร ความทรมาน น้ำตาเปียกหมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่นี้
มงบ่
อกหักแน่นอน เพราะคนที่แก่ลันก็ ห้องหอนอน ไม่ใช่ตัวเรา
พี่นิดคะ พี่นิดเอาน้ำขิงก้อนจะแก้วบ่ค่ะ
มันเป็นเสียงเอกลักษณ์
เอ่อใส่เสียงมาโดนเนาะค่ะเนาะ
แต่เสียงแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสอง
ป้าแต่ถ้าฉันท่านได้เกิดบนต้นนี่ค่ะ
แม่นมึงเจ้าเท่าก็ไกแม่ง
เอ่ออัลบั้มชุดแรกชุดหยังก็ค่ะพี่นิด
น้องตื่นคุ้ย
เอาน้องตื่นคุ้ยของมดแดงจิลาพอดมาเม็ดตี
มดแดงกีฬาพอดออกมาโคเวอร์ที่หลัง
อ๋อพี่นิดนี่ร้องมาก่อน
แม่น
ป้าจะมาคือค่ะคือเนี่ยเถอะ ช่วงนี้งานหลายบ่ค่ะ
ก็บ่ได้บ่ค่อยได้อยู่ได้เศร้าบ่ได้อยู่บ้านในเทีย ก็รับจ้างตัดอ้อยแน่สอนหัวกับพ้องกับ
พี่น้อยไปใส่น้อค่ะ เออพี่น้อยคะเออสิประชุมแล้วค่ะเพราะว่าเออหัวหน้าสิไปธุระเนาะค่ะสิไปเส้นทันนะคะเออคือจังสี่ไหนๆเขา
เอ่อขอโทษนะคะพี่น้อยพอดีเห็นเซ่เขาไปซื้อสร้อยจูอยู่ค่ะก็เลยโอนเงินก่อน
อ๋อค่ะ ป้ากินหัวจ้อยจูบุญติค่ะ
ค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
บุ้ย
เรื่องตั้งแต่สูบซ่าค่ะ
บอกไปทัวไปทีบเนาะสูบซ่าจังใดมาปวดมาโพด
อสูบแล้วค่ะจ้า
อันขึ้นจังสี่ราคาเจสา
มาจะได้ค่ะเจ๊ไฟ
ฉันสิขอประชุมมื้อนี้เห็นมาแล้วมันทัวชนะเฮาอยู่กันแบบครอบครัวเนาะค่ะ
แม่นค่ะอาปะจูบแล้วดิสซาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
คือสาวน้อยเพชรอีหง่างของเฮานี่โชคดีมากที่ได้ศิลปินระดับซุปตาดาวข้างฟ้ามารวมเสริมทัพเนาะค่ะ
ฮะ คณะยังก่อนค่ะ
สาวน้อยเพชรอีหง่างค่ะ
โอ้
เอออีฉันสิขอคือไล่ใดเฮาในช่วงนี้เฮาเปิดวงใหม่ที่สิขอขอกันไว้ก่อนนะคะเนาะ เออ ค่าโตนี่สิให้พี่น้อยนี่เจ็ดร้อยนะคะถือว่าซอยกันซอยกันเฮ็ดกันสร้างสะก้อนเนาะค่ะ มันเพิ่งเริ่มต้น
เจ๊ลอยปะค่ะ
ค่ะให้พี่น้อยนี่เจ็ดร้อยก่อน
ซื้อเคียมากินกับปะอิ่มค่ะ
เอาซอยกันซอยกัน
เบิ้งกับเบิ้งเจียงมีหกเข้าใจคาโตนะคะเข้าใจสูงค่ะ
เออ อาสูงยุติค่ะ
สูงค่ะ
อ้าวบัตรอัน
ไปใจอยู่สั่นสามบุตรค่ะเพราะเห็นสูงปะค่ะ
ปา
โอ้ย
ดมีหมกเนาะเดี๋ยว มันคนละถุง
<laughs> มีมุกปะนะวะว่าต้องหูติว่าเขาเล่นมุกคือจังได
มุก
เจ้าเจ้า
มุกมุกสดเนี่ยขอโทษนะค่ะ
จะไป จะไปเล่นมุกสดใส่เรา
จิเล่นมุกยังต้องเตือนเตือนกันไปก่อนนะคะ
ค่ะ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 
ค่ะเพราะว่ามีดตัวดำนี่มันรู้สึกว่าสิเขาสนิมแน่แล้วนะคะเออพี่
แค่เข้าสนิมซื่อๆบ่
เออ
เข้า
ทั้งบ้าน
เอาละเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องไว้หันเถอะ
ทั้งบ้านกับพ่อกัน
เออ เออ
บ้าน
เออพี่นิดคะ
แง่แง่ยืน
พี่นิดเจสี่ร้อยห้าสิบเด้อ
ไม่หน่อยแต่ว่า
ได้ติบ
เจ้าได้ใส่
เจ็ดร้อย
ไปดิ
สี่ร้อยห้าสิบ
ว่าได้ทอดค่าแว่นตากู
ให้พี่นิดสี่ร้อยห้าสิบไปสลาเออน้องๆนี่เออที่เรียกว่าใช่ผู้ละห้าร้อยถือว่าขอกันเนาะก็เอาสามร้อยแปดสิบไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
นี่คุณ
ออกงานกันการเต้นพัฒนาขึ้นก็จะเพิ่มให้อีกอยู่
คุณแม่ครับ
ค่าน้ำมันก็บ่ได้เด้
ค่ะ
ยังไง เบาจังหน่อย
มันเลี้ยวหาอย่างเอา
เอกลักษณ์เขาอีปอบนี่
ก็ว่าไม่ได้ไปหาอย่างสิดิ
คือผมก็อยากบอกกับคุณแม่อยู่ว่า
ว่า
ที่ไหนที่มันบ่พอเลยครับ ผมระดับหมอลำระดับอัดแผ่นเสียงจะมาสี่ร้อยห้าสิบ มันบ่ได้
อันคือจังสี่แม่ค่ะปีแรกเขาลงทุนหลายแม่ค่ะ
ลงเขาก็ยังลงหลายที่ครับซื้อแต่เครื่องสูบน้ำกับพ่อครับบ่ต้องซื้อ
ที่ซื้อเครื่องสูบน้ำมาอย่างค่ะ
รับจ้างสูบปลาเลยครับ
อีฉันลงทุนหลายค่ะไหนสิเติมน้ำมันรถน้ำมันลาดไหนสิค่านู่นค่านี่นั่นเอาสี่ร้อยห้าสิบไปก่อนค่ะพี่นิด
สี่ร้อยห้าสิบคันมีงานสูมือผมฝากเลยครับ
เอาอันนี้ก็มีงานอยู่แม่ค่ะ
กระสูมือครับสี่ร้อยตัดร้อยจับจ้างสี่ร้อยห้าสิบผู้ใดตัดได้ครับผมถามกันนะครับ มันมาได้ครับคดีทั้งที่คุณแม่ร้องเอาเลยครับ
เอาลองเอาโลดจังไหนฉันเป็นหัวหน้าวงฉันลองบ่เปลี่ยนไหมฉันที่จ้างศิลปินไม่อย่างกันฉันลองได้นั่น
และ กับผมเป็นศิลปินอาร์ตแพน ผมสาธิตครับนิดคนเดิม
อาร์ตแพนกับหัวใจว่าอาร์ตแพนอยู่แต่ว่ามันรุ่นเก่ากึกรุ่นเก่ารุ่นเดือแล้ว
ใช้กระเดือนเทศไม่พอค่ะ
บัตรผู้ยิ่งก็ให้หลายเลยครับ
เอาผู้หญิงเนี่ยเขาดึงแฟนคลับได้หลายเด้เห็นบ่น้องอาอายเนี่ยดึงได้บ่นี่
แม่นค่ะพี่นิดค่ะ
อ่า
ไปดึง
ผู้ชายชูมือนี่มีแต่ผู้ชายครับดึงได้หลาย
บอบอบอฉันไป
สังเกตเบื้องนึงก็รู้ครับกูได้สามพันสู้ได้ผู้ละสองร้อยครับเบื้องนึงเงิน
ฉันเป็นนางเบื้องคักแล้วคณะใดแสดงยุใสกระซังเปิดฤดูกาลเป็นฤดูกาลกระซังศิลปินไฟยิ่งจะได้มาไล่หลายฉันจะเอาพี่น้อยให้พี่น้อยเจ็ดร้อยให้เจ้าสี่ร้อยห้าสิบ
ข้าท่านเจ้าก็ตั้งวงครับพี่น้อยครับผมบ่อยู่ครับ
อ้าว
เอาฉัน
คือบอกไงแต่ค่ะ
ฉันมาสิเงืดละฮะนี่
อ้าว
คณะของฉันเป็นเธอบอยู่ฉันกับว่าปล่อยให้วงฉันห่างกันแล้วกัน
ไปไปบ่คือบ่คือนี่
อีหลี แม่นเจ้าบอยู่ข่อยก็ต้องหาพระเอกไม่มามาเปลี่ยนมาเล่นฉันบ่ปล่อยให้วงข่อยห่าง
ผมบ่อยู่กันแล้วกันครับ เจ้าล้ำเลย พรุ่งนี้แล้วเจ้า
เอา
ที่เขาแต่งงาน ใจอ้ายเหมือนถูกมาร ทรมาน ลองเอาสองคนเลยครับ
ไปเลย ซุปปลาโตบนี่ฉันกับว่าชอบคือกัน
เจ๊เจ๊
ฮะ
แดนเซอร์กันนี้เหรอได้บัด
อากาสร้างแล้วเห็นว่าหัวหน้านกกับหัวหน้านูนั่น
ไม่ยัง
เอามันก็เป็นเรื่องธรรมดาคนเก่าคนเก่าไปคนใหม่มา
เออคนเก่าไปคนใหม่แม่แดนเซอร์เขากันไรขอให้มีสองคนได้ไหมไปนะครับเบิร์ดอาดาเลยไม่เอา
ก็สร้างแล้วมีสองคนกับเรียนสองคนจะไปเงืดนอพี่น้อย
แฮ
พี่น้อยเตยเล่ยค่ะพวกฉันสิเต้นมามามาเธอไปเป็นหา
แฮ่
เต้นเต้นจะได้เต้นจะได้มันมันแห้งเหรอดิแม่ว่ามันบ่เหลืออย่างเหรอดิ
งเครื่อง ห้างจังไดศิลปินหลักยังยืนเถอเลออยู่นี่เม
อุ้ยอย่าว่าเอาผู้ที่เป็นศิลปินแหลกถอยมิแต่มาน่ะใช่ไหมเบิง
เอาร้องเมืองสะกอน มาสะกอนเอาเธอจะไปใส่บะนี่
พอกสินี้แล้วเนาะ
เอาหนีจังไดเธอเป็นเลขาฉันดี
อุ้ยเลขขากับเลขาแล้วบ่มีบ่มีผู้มาอยู่ว่องน้ำกับซาบะข่อยบ่ได้เห็นงานตัวเนาะ เจ้ากัเจ้าก็เห็นเอารถเลขายังเห็นเอารถเห็นน้ำกันเอาสองคนเดี๋ยวเราก็จะไปหาอยู่ว่องอื่นดอกพุ่นอยู่สาวน้อยต่อยเต้นดงพุ่น
ไปอีหลี พี่น้อยขาเหลือแต่เฮาสองคนเห็นจังไดบัดที่นี่ค่ะ บ่ต้องแค่แม่นบ่คะ
ไปสองคนไปได้ปะค่ะ
เล่นสองคน
เรียนสองคนปะค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
เรียนสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
มีหยังผู้ได้เฮ็ดให้นี่
<laughs> อีมา
มาคือเอาเท้ามาแปะไว้เถอะ
บอดีนะคะ
อาจารย์อาจารย์สิค่ะ
ค่ะ
พี่น้อยร้องฉันสิเต้นค่ะ
ให้ฉันลองปะคะ
ค่ะ
จะเต้นปะคะ
ค่ะฉันจะเป็นหางเคียงค่ะ
ไปที่จ้างเนาะบาทนี่ค่ะ
มีผู้จ้างกันแล้วกันฉันรับงานไปหลายเราบ่ต้องแค่ค่ะการเป็นหัวหน้าคนการเป็นผู้บริหารเนี่ยบ่ต้องไปเงืดมันสิหนีกันให้มันหนีไปโลด
บ่เงินไผเลยปะค่ะ
บ่เงืดค่ะ
แต่สันบ่ต้องเงินฉันเลยค่ะฉันไปละค่ะ
เอา คือหนีจากฉันเหมือนจังสีบัดที่นี่ มันแมนยุติคือเหลือแต่ข่อยผู้เดียว เอาเหลือผู้เดียวกับล้ำผู้เดียวนี่ล่ะ ฮะ โอ้ยได้ แมนบ่ล่ะ คือไปหมด
เดี๋ยว ไปยืนอยู่หมองเก่าเลยว่าตรงนี้
คือหนีเดี๋ยวฉันเอากระเป๋าก่อน
จะบอก